พี่ขอรถตำรวจออกหน่อยพี่ขอตำรวจออกครับขอตำรวจออกหน่อยพี่ตำรวจออกหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะขอพูดแทนแอดมินนะคะ
พี่อยู่นี่
นอกจากแอดมินต้องไปถ่ายรูปด้วยนะคะ จุดเกิดเหตุตอนนี้นะคะเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ ที่ตรงถนนเยาวราชนะคะเขตสัมพันธวงศ์ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะเป็นร้านภัตตาคารนะคะติดกับซอยวัดสัมพันธวงศารามนะคะตรงข้ามกับแยกเฉลิมบุรีนะคะ ใครมุ่งหน้ามาจากเยาวราชก็จะนึกภาพออกเลยนะคะตรงนี้ ตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วก็ในเรื่องของไฟก็อาจจะยังไม่ได้ตัดได้หมดนะคะ
ออกแล้ว
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงใครที่อยู่ในย่านนี้ตอนนี้นะคะ และใครที่กำลังจะเดินทางมุ่งหน้ามาในย่านเยาวราชขอให้เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางนะคะไปที่เส้นทางอื่นเลยนะคะเพราะอาจจะเจอรถติดได้
เดี๋ยว
ออกห่างตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไฟมัน
มันไม่มาพี่
ถ้าเกิดว่ามันมีทางลมไง
ทางลมมันไม่มาถึงนี่เขาบอกเลย พี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว
หยิบยากจังเนาะ
นี่ไง
เอามา